สำหรับคนที่มาดูไพ่ชุดนี้นะครับผม นี่อาจจะเป็นคำทำนายที่เบื้องบนส่งถึงคุณนะครับ ก่อนอื่นขอแนะนำยันก่อนนะครับ อันนี้เป็นยันงามล้นเมืองแต่อยากจะให้ดูนี่ครับผม อันนี้คือสติกเกอร์สักดวงครับ บอกเลยว่ากันน้ำแล้วก็ติดทนมาก สามารถติดได้หลายพื้นผิวนะครับ ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือว่าเคสมือถือก็ติดได้นะครับ กดตะกร้าได้นะครับ ราคา เก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าปังมากๆเลย เสริมดวงในทุกด้านเลยครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย คนกองนี้บอกเลยว่าเป็นคนที่มีเซนส์แน่นอน ไม่ว่าจะมากจะน้อยก็มีเซนส์ ทีนี้เนี่ยไพ่อยากจะบอกว่าหากคุณเป็นคนที่มีเซนส์แล้วเป็นหมอดู หรือโดนทักอะไรบ่อยๆอย่างเงี้ย ว่ามันต้องเป็นดูดวงต้องมาเป็นหมอดูอะไม่แน่นะ คุณอาจจะมีภารกิจต้องทำเนาะ ซึ่งยิ่งถ้าใครที่หนีภารกิจไม่ทำเนี่ย ระวังจะโดนคราวซวยนะ มันไม่ใช่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาจะตามเก็บคุณหรืออะไรนะ แต่คุณเชื่อเรื่องแบบก่อนมาเกิดตกลงไว้แล้วก็จะทำ แต่มาเกิดแล้วไม่ทำแล้วแบบมันโดนทวงหนี้ปะ อาจจะโดนทวงหนี้โดยอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นก็ได้เนาะ ที่ไม่ใช่สิ่งที่เขาเรียกไง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ทำร้ายคุณนะ อันนี้ตอนที่มอง แต่ทีนี้เนี่ยท่านก็บอกว่า เฮ้ย ทำหน่อย เราต้องแบบทำหน่อยอะ อาจจะไม่ได้ดูดวงเป็นงานประจำ แต่ลองดูหน่อยเนาะ ลองศึกษาศาสตร์ดูดวงเป็นแบบพื้นฐานดู พอเรามีความสามารถในการดูดวงเนี่ย เดี๋ยวลูกดวงเขาจะส่งมาเอง อาจจะเป็นคนใกล้ตัวหรืออะไรก็ตามเนี่ย แล้วพอเราได้ดูเขาได้ช่วยเหลือเขาเนี่ย มันก็คือเราได้ทำตามหน้าที่ตรงนั้นแล้วที่เราตกลงก่อนมาเกิด แล้วเราก็จะแบบจบอะ เพราะถ้าไม่ทำเนี่ย เคราะห์ที่มันจะเข้ามามันเข้ามาหนักหน่วงมาก โดยเฉพาะในเรื่องของคนรัก อืม ครอบครัวสุขสันต์น่ะ มันจะไม่มีอะ เพราะที่ดูเนี่ย มันโดนเป็นอย่างแรกเลยเนาะ เคราะห์มันจะพุ่งมาอย่างแรกคือตรงครอบครัวเนี่ย มันเป็นไพ่ขนาบข้างอะ มันปึ้งใส่เลย แล้วทีเนี้ยครอบครัวคุณที่มันเป็นสุขสันต์พ่อแม่ลูกมันอาจจะแตกได้นะครับ เนี่ย ถ้าเราทำเนี่ยครอบครัวจะกลับมาสงบสุขเหมือนเดิมอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ กองนี้ไม่รู้จะพูดอะไรละนอกจากเรื่องเดียวเลย เรามีหน้าที่ทางจิตวิญญาณเนาะ มี soul mission นะครับ ทำมันนะครับ มันมีมาหลายภพหลายชาติละ ชาตินี้ก็คงจะหนีไม่พ้น ไม่ได้บอกว่าต้องเป็นหมอดูเต็มตัวทำอาชีพหลักทำเป็นอาชีพรองหรือว่าแบบ เป็นความสามารถ ที่ติดตัวไว้ เพราะเดี๋ยวคนที่ต้องช่วยเนี่ยเขาจะมาเองนะครับแค่นี้ก็พอ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ